สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นของปักหลังเนาะ ก็คือวันที่ เอ่อ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เนาะ ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันเลย พลังงานความรักชาวธาตุไฟค่ะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ ชาวธาตุไฟมีความพยายามเนาะ มีความพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปต่อในความสัมพันธ์มากๆ ในช่วงนี้นกมองว่าตัวคุณเองอะ มีพลังงานแห่งนักสู้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางด้วย หรือว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้นะคะ ไพ่ชาริออตนะ สี่ดาบคืออะไรคะ หนึ่งถ้วย อืม สี่ถ้วย ชาวธาตุไฟ ถ้ามีการนิ่งเงียบกันไปนะคะ อาจจะมีการง้อกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ คุณง้อเขา เขาง้อคุณก็ได้นะ ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีต่อกัน อ่า บางคนอาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามา แต่คุณอาจจะแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยถูกใจก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ ทีนี้มาดูค่ะว่าแล้วความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ เพราะว่านกจะทำของคนโสดแยกอีกต่างหากนะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ มีธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำนะคะ เจ็ดดาบ อืม พลังงานความรักของคุณชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ มันมีการหยุดนิ่งกันเกิดขึ้น มันมีการหยุดคิดกันเกิดขึ้นน่ะ นะ พลังงานไพ่ใบนี้ มีการคิดมาก คิดเยอะนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ มีความลังเลเกิดขึ้น มีความไม่ไว้วางใจ ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ มีคนที่ระมัดระวังตัวเองมากๆ อืม เป็นยังไง ขอขยายไพ่ใบนี้ มีการนิ่งกันจริงๆนะคะ โอ้ มีการคิดการทบทวน มีปัญหากันหรือเปล่านะคะ อยู่ในช่วงของการคิดทบทวนนะ ว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ เออจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์นี้ ขอดูพลังงานคุณค่ะ ฝั่งคุณ อืม นกมองว่าคุณน่ะ ยัง ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้ามีปัญหากันนะ มีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายง้อเขา เขาง้อคุณก็ได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังอยากเดินหน้าต่อเนาะ บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนหรือว่านักการเมืองนะคะ หรือคนที่มีเรื่องของระยะห่างระยะทางได้สองเหรียญ อืม คุณรู้สึกยังไงคะ คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีตัวเลือกเยอะนะคะ แล้วก็รักอิสระมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟคนคนนี้ คุณน่ะต้องการอะไรที่มันชัดเจนจริงจังแล้วแหละ หรือว่าการกระทำของคุณค่อนข้างแสดงออกว่าคุณชัดเจนมากๆเลยว่าคุณต้องการอะไรนะคะ คุณต้องการที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ สามดาบมีเหตุการณ์สถานการณ์ ตัวเลือกนะคะ หรือความไม่ชัดเจนอะไรเกิดขึ้นแล้วทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ อืม คุณรู้สึกยังไงคะ คุณก็อยากคุยนะ คุณก็อยากคุยอยากไปต่อนะ ห้าดาบ ถ้ามีปัญหากันคุณก็อยากคืนดีกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าคุณก็ยังรักเขาอะ นกมองว่าตัวคุณเองอาจจะพยายามที่จะตัดใจนะ แต่อาจจะทำไม่ได้ มีพลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมา พ่อไม้แม่ไม้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู นกว่าคุณยังอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังรักเขา คุณยังอยากไปต่อ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟคุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายแบบติดต่อสื่อสารไปหาเขาเยอะมากๆก็ได้ นะคะ มาดูว่า พลังงานความรู้สึกของเขาล่ะคะ คนที่ชาวธาตุไฟ นึกถึง เขาเจ็บปวดนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา ความเจ็บปวด คือนกมองว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญที่สุด เขาก็ยังรักคุณตัดใจจากคุณไม่ได้ นะ ตัดใจไม่ได้ค่ะ ติดอยู่กับคุณเช่นกัน ไพ่สามดาบเนี่ย คิดถึงคุณนะ คิดถึง อยากกลับมา ยังผูกพัน นกมองว่าเขาก็อยากที่จะสานต่อในความรักครั้งนี้แหละ ถ้าเกิดคุณมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้เสียใจกัน ไพ่ใบนี้เขาก็เจ็บ เขาก็เจ็บ แต่เขาก็ตัดคุณไม่ได้ นะคะ ตัดคุณไม่ได้ มา มาดูนะคะว่ารู้สึกยังไงอีก นกว่าเขาค่อนข้างที่จะหลงไหลชาวธาตุไฟมากๆนะ แต่เขาก็อาจจะมีพลังงานของคนที่ดูเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ได้เหมือนกันนะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรเงี้ย อืม ความรู้สึกของเขาเขาสับสนไปหมดเลยนะคะ ว่าจะเอายังไงดี ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม เขาก็อยากคุยอะค่ะ คือนกเห็นเขายังอยู่ตรงนี้ แม้ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเออเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ อืม ไม่ได้ จะพยายามอะไรเลย แต่นกก็ อ่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น แต่นกก็เห็นว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเช่นกันนะคะ หมายถึงว่าเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีกับคุณ เนี่ย คนคนนี้รักอิสระนะ ทุ่มเทเรื่องงานนะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะทำงานเยอะทำงานหนัก แล้วก็ตัวคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะ ต่างกันในเรื่องของวัยในเรื่องของภาษา เชื้อชาติก็ได้นะ เขาค่อนข้างที่จะ เจ้าเสน่ห์อ่ะ คนคนนี้แต่เขารักคุณนะ มีคุณในใจเสมอนะคะ อืม เขารู้สึกยังไง คุณยังเป็น คนสำคัญที่สุดในใจเขานะ มีความผูกพันนะคะ ห้าดาบ เนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหากันไป เขายังอยู่ตรงนี้เสมอ ยังไม่ได้เดินจากคุณไปจริงๆนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ อืม ไม่ ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกนะคะ เงียบๆ นิ่งๆ เขายังรักคุณน่ะ นกมองว่ายังไงเขาก็รักคุณ เนาะ แล้วก็ ต่อให้เขามีโอกาสอื่นๆ ตัวเลือกอื่นๆ ที่เขารู้สึกว่า เออ ก็มีคนเข้ามานะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังไม่มีใครเลยที่แบบ เขาจะจะรักได้เท่าคุณน่ะ นะ เขารักคุณน่ะ ไพ่แต่ละใบนะคะ เขาอาจจะฮอต เขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ แต่คนที่ดีที่สุดที่ใช่ที่สุดก็คือคุณนะ นกมองว่าอย่างนั้น คนที่เขาได้เป็นตัวเอง คนที่เขาแบบ อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นชาวธาตุไฟนั่นเองนะ มาดู ก็คือนกมองว่าจะมีการกลับมาแหละนะคะ ขอดู action ถัดไปของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มเติม action ถัดไป สองดาบ The Star นะคะ อืม โอ้โห ยังดูแบบเงียบๆกันอยู่นะ ชาวธาตุไฟ The Sun อ่า จะมีการ action แล้วแหละนะ ก่อนหน้านี้ถ้าดูเงียบๆ ดูสองจิตสองใจ ดูไม่ชัดเจน หรือว่าไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อ ไม่ได้คำตอบใน ในการตัดสินใจนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ก็จะมีการเริ่มใหม่แหละนะ นกมองว่าคือ เจ็ดดาบ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่แน่ใจว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้จริงๆไหมนะคะ เนาะ แต่เขาก็จริงๆแล้วเขาเสียดาย เขายังไม่อยากสูญเสียไป และเขาอาจจะใช้เวลาคิดนาน และคิดได้แล้วนะ ว่ายังรักนะคะ ยังอยากที่จะดูแลความรักครั้งนี้ น้องก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาจะ action แล้วนะ เพราะว่าไพ่ Hermit อะขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่า เขาต้องการคุณอะ เนี่ยเขาต้องการที่จะไปต่อ Queen เหรียญคุณยังเป็นคนสำคัญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขึ้นมา ยังไม่ไปไหนจากคุณได้เนาะ เขา เขาจะกลับมาเริ่มใหม่นะคะ นี่นี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้น กับคุณนะคะ กับความรักของคุณ ขอดูแนวโน้มเลยแล้วกันเนาะไพ่สรุปแนวโน้มชาวธาตุไฟ ธาตุไฟเป็นยังไงคะไพ่สรุป อ่านกมองว่าไพ่สรุปก็คือยังไม่ไปไหนจากกันจะมีการง้อกันเกิดขึ้น คือในช่วงระหว่างที่เงียบนิ่งกันไปอ่ะมันก็คือเอากันออกจากหัวไม่ได้ ก็ยังตัดขาดกันไม่ได้ มันเหมือนเป็นช่วงของการรอเวลานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลเนาะรอเวลาที่จะวนกลับมานะคะ เพราะว่าคนคนนี้ก็ดูเหมือนเขาก็ยังไม่ได้มีใครนะ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะยังรักอิสระมากๆแค่นั้นเอง นกมองว่าเขาจะติดต่อมา คุณจะได้คุยกันนะ คุณคุณจะได้คุยกัน จะได้เอ่อ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ Queen of Swords คืออะไร อืม สิบดาบ คือมีการตัดจบกันไปจริงๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ในกรณีที่แบบ รู้สึกไม่เชื่อใจ รู้สึก ไม่ชัดเจนเนี่ย แต่จะได้กลับมาเนาะ เออ เขาจะมาง้อคุณนะ เขาคิดแล้ว คนคนนี้หายไปจากคุณค่อนข้าง สักพักหนึ่งเลยอะ จะได้กลับมาจริงๆ ห้าดาบ เขาไปทบทวนแล้ว เขาจะพยายามมากขึ้นนะ นกมองว่าจะดู เป็นความสัมพันธ์ที่มีมีการสม่ำเสมอ มีความมั่นคงเนาะ เนี่ยดูจริงจัง ดู มีความพร้อมมากขึ้นอ่ะ คนคนนี้นะ ในการกลับมาเขาอาจจะดูแลความรักครั้งนี้ได้ดีมากขึ้น ขอไพ่แนะนำคุณหน่อยเนาะ ชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่แนะนำว่ายังไงคะ หนึ่งเหรียญ อู้ หนึ่งเหรียญ การพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ เนี่ย จะได้เริ่มต้นกันใหม่ ได้เรียนรู้กันใหม่ แต่ Queen of Swords ขึ้นมา ขึ้นมาบ่อยมากเลย เดี๋ยวขอขยายนะ การตัดสินใจอาจจะอยู่ที่คุณก็ได้นะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม แต่นกว่า เขา เขารู้นะว่าคุณต้องการอะไรแล้ว เหมือนกับว่าคุณจะรอดูการกระทำของเขาอะ อาจจะเป็น คำพูดก็ได้หรือว่าเขาสัมผัสได้เองว่าคุณต้องการอะไรแล้วเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะ จะมีการพิสูจน์ตัวเองเกิดขึ้น นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะเขาจะพยายามมากขึ้นนะ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แม้ว่าคุณจะพูดหรือไม่พูดก็ตามเนาะ ไพ่บอกว่าจะมีการเริ่มใหม่นะคะ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาเป็นความรักที่แข็งแรงมั่นคงมากขึ้น แล้ว เอ่อ มีความสุขกันมากขึ้นนะคะนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ